สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาอยู่ที่วัดกล้วยนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้จะมางานกฐินนะครับ เดี๋ยวก็ไปในวัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากเข้ามาในวัดกล้วยแล้วก็ขอส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่มเย็นก่อนนะครับ หลังจากส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุแล้ว อย่าลืมหยอดปัจจัยทำบุญด้วยนะท่านผู้ชม สาธุ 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 ขอให้ร่มเย็นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นพระด้านบนตรงนั้นไหมครับ ที่เป็นพระประธานนะฮะ เป็น หยกเหมือนเป็นหยกเขียวท่านผู้ชม
นะครับก็เดี๋ยวเรา
น่าจะเป็น
นะครับนะใกล้เวลานะครับเราจะผ่านกับพิธีกฐิน
หินหยกเขียวนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ พระประธานองค์นี้นะครับน่าจะเป็นหินหยกเขียวนะ
นะครับเวลาทอดเราก็
สวยมากเลยท่านผู้ชม
สิบโมงไปแห่เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมา
ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น
นะครับ ตั้งไว้นะครับ
เอ่อพระบรมสารีริกธาตุที่ทางวัดกล้วยนะครับ
บน ศาลาการเปรียญในห้องนะครับ
ก็ได้มาสะสมกันไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้
แต่สถานที่เราไปแห่ก็จะ
เอ่อ ประชาชน มา
ขวามือ
สักการะบูชานะครับมีเยอะมากเลยท่านผู้ชม
นะครับ ขวามือของวัดนะครับคือ
ส่วนบริเวณที่ใกล้ๆกันกับพระหยกเขียวนะครับจะมีพระอีกองค์หนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ
ถ้าขอ อนุโมทนาบุญนะครับขอให้ท่านเชื่อมั่น สมบัติที่ใจแรงที่ใจปรารถนาสิ่งใดนะครับขอให้ท่านเกียรติความวัสดุก่อสร้างเจริญรุ่งเรืองนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
เป็นคล้ายๆศิลปะพม่านะครับท่านผู้ชม ดูแก้มท่านดิ แก้มแดงมากเลยท่านผู้ชมน่ารักน่ารัก <laughs>
อย่างร้านนะครับผมก็ฟักกระเป๋าแล้วนะนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับปัจจุปัจจัยของท่าน ได้มาบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญกฐินกันดีกว่าท่านผู้ชม
ขอบูชา
หลังจากทำกฐินแล้วก็จะมีต้นผ้าป่านะท่านผู้ชม ทำทั้งกฐินทั้งผ้าป่าเลยท่านผู้ชม สาธุสาธุ
ธรรมบูชาพระสงฆ์ตั้งจิตจำนงผู้ลงกับพระนิพพาน
หลังจากทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป
ขอให้พบเงินแก้วขอให้แค้วห่วงมาร
เอ่อ ให้อาหารปลาดีกว่านะท่านผู้ชม
นะครับ
ถุงเล็กถุงละสิบบาท ถุงใหญ่ถุงละห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม ไปกันเลย จอดแล้วครับ จอดแล้วครับ
ทิพย์นะครับ เพื่อตามนะครับเด็กหญิง กมลเล็ตานะครับเหตุบุกนะครับโอ้โหสาธุเนี่ยก็อุดหนุนได้นะวันนี้ขายนะขายนะหมูสะเต๊ะนะครับบอกมาวัดกล้วยต้องนั่งเต๊ะเต๊ะท่าที่แม่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปแม่น้ำป่าสัก เพื่อให้อาหารปลา กันนะครับท่านผู้ชม
ไอ้เจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือมายัง นะครับอนุโมทนาสาธุโอ้ต้นลำบากเฮแล้วต้นกล้วยรับไม่ไหวแล้วยอดชัยลูกหลาน
วัดนี้ Tatarr พาเที่ยวก็ยังไม่เคยมานะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่เข้ามานะครับ
นะครับในการทำบุญของท่านเขาบอกว่าทำบุญไว้ความห่วงห่วงใย
วัดกล้วยนะครับอยู่จังหวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้แม่น้ำแล้วอยู่ริมแม่น้ำ
อ่า
ตอนแรกมามองหาปลาเงียบสงบมากเลยก็เลยว่า จะมีปลาหรือเปล่านะท่านผู้ชม แต่พอเราโปรยอาหารลงไปโอ้โหปลาเยอะมากเลยท่านผู้ชม ปลาเยอะมากคนดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้อาหารนะ ปลาเยอะมากเลย ไม่น่าเชื่อตอนแรกเห็นเงียบๆพอโปรยอาหารลงไปแค่นั้นแหละมากันเยอะแยะเลย <laughs> พอเห็นปลาเยอะแยะมากมายแย่งกันก็เลยคิดว่า อาหารสองถุงน่าจะไม่พอ Tatarr พาเที่ยวก็เลยไปซื้อเพิ่มอีก เอ่อ สี่สิบบาทก็คือได้สองถุงแล้วก็ได้ขนมปัง อีกอีกอีกแพ็คหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อความเพื่อจะได้อิ่มๆกันเนาะเพราะว่ามีเยอะมากปลามีเยอะมาก วันนี้ได้ทำทั้งบุญทั้งทานก็มีความรู้สึกว่า สบายใจอิ่มใจนะท่านผู้ชม มีความสุขมากครับ บรรยากาศก็ดีท่านผู้ชมอยุธยาบรรยากาศดี น่ามาเที่ยวกันนะ ต้นพิกุลต้นนี้มีอายุมากกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ คือให้ ประชาชนในวัดช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่าเป็น ต้นไม้เก่าแก่ประจำวัดของวัดกล้วยนะครับ
เพราะเราจะแห่ไป รอบพระอุโบสถนะฮะพระสงฆ์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
เดี๋ยว Tatarr พาเที่ยวจะพาทุกๆท่านเข้าไปในโบสถ์นะครับเพื่อจะไป ไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับด้านในโบสถ์นี้นะครับ เชิญเลยครับ บริเวณในโบสถ์นี้ก็จะมีพระสงฆ์นะครับนั่งรอ เอ่อท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานนะครับก็เข้ามาถวายในนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมมาดูน้องแมวตัวนี้ สบายมากๆเลยท่านผู้ชม นอนอยู่ตรงสูงๆด้วยนะตรงที่เขาวางพวก ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม ของานขอเงินได้สมปรารถนาเลยท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะ ถ้าท่านใดอยากจะของานขอเงินนะ มาขอต้นโพต้นนี้ได้เลยเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของวัดกล้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับในโบสถ์ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีพระคุณเจ้านั่ง รับสังฆทานอยู่เดี๋ยว เสาเสร็จยังเสาเสร็จแล้วเปิดเพลงโห่เลยนะครับ เอ้ย